สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับน้องตุลและป้านูมี่
ต้นตำรับกันวี
ต้องสำหรับการวี Art of วีนลูกค้า ห้างแห่งหนึ่ง ย่านเพลินจิต
วันนี้มาทำอะไรคะ
วันนี้มาม้วนผมค่ะ มาเป็นรับบทช่างแต่งหน้าสาวให้กับเจ้าสาวท่านหนึ่งที่หน้าคล้ายๆดิฉัน
เชื่อไหมลูกแกเยอะกว่าลูกพี่แน่นอน
เพราะว่าเรามันเป็นคนสับๆ ก็คือว่าแบบพี่สาวก็คือแต่งงาน
ว้าย
พี่สาวจะมีผัวแฮชแท็กแพทที่จะมีผัว แล้วก็ก็เลยแบบให้ตุนมาแต่งหน้าให้
ด้วยความไม่เต็มใจ
ใช่ เพราะว่าตอนแรกฉันก็จะไม่รับงานนี้ เพราะว่าฉันก็จะบอกว่าฉันจะฉันจะแต่งหน้าตัวเอง
เธอไม่ได้ตังค์ก็เลยไม่อยากรับ
สาวบอกไม่ได้
เออทุกคนเพื่อนเพื่อนเจ้าสาวทุกคนก็โหวตกันว่าแบบขยุมหัวตุนว่าอะไรนะทำไมไม่ให้ตุนแต่งอ้าวก็อยากแต่งหน้าตัวเองปะเออวันนี้ก็เลย ผลงาน หน้าผม
ค่ะผลงานน้องค่ะผลงานน้อง
ผลหน้าก็คือตุนเอง แต่ว่าผมก็คือป้านูมี่ ป้านูมี่ทำไมไม่รับงานเช้าคะ บอกเขาไป
ไม่ตื่น
แก่แล้ว
แก่แล้วค่ะ ความดันจะขึ้นตอนหกโมง
ก็เลยไม่รับ
ตอนเช้าต้องฉีดอินซูลินที่หน้าท้องก็เลยแบบว่า
กลัวความดันขึ้น
ฮัลโหลสาวยังไงก็ฝากผลงานการแต่งหน้าของน้องตุลแล้วก็การทำผมของป้านูมี่นะคะ พบกับป้านูมี่ได้ที่
เซ็นทรัลใจกลางเมือง
ใจกลางเมือง ขอบคุณค่ะ